JBO ที่เดียวจบครบเรื่องออนไลน์ ไม่ว่าจะเป็นเกม กีฬา IBM eSport อยากให้ทุกคนได้ลองสัมผัส
Oh, I'm a gummy bear. Yes, I'm a gummy bear.
อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับพวกเรา JBO ที่นี่ที่เดียว
'Cause I'm a gummy bear. Oh, I'm a moving, grooving, Jamie singing gummy bear. Oh yeah.
สวัสดีครับทุกท่านเรามาพบกันอีกแล้วเช่นเคยนะครับกับการวิเคราะห์ฟุตบอลดีๆฟุตบอลดังๆฟุตบอลเด็ดๆนะครับวันนี้เรามาอยู่กันที่ฟุตบอลโอลิมปิกปี 2020 กลุ่ม A เป็นการพบกันระหว่างฝรั่งเศสครับพบกับแอฟริกาใต้ณสนามไซตามะสเตเดียมเวลาการแข่งขันบ่าย 3โดยประมาณของประเทศไทย ก่อนอื่นเลยเราดูสถิติทั้ง 5 นัดของทั้ง 2 ทีมในรายการนี้กันดีกว่านะครับเริ่มจากทีมแรกฝรั่งเศสแข่งไปทั้งหมด 5 นัดในรายการนี้ชนะไป 2 เสมอไป 2 แล้วแพ้ไป 1 นะครับโดยนัดล่าสุดที่ผ่านมาเนี่ยไปพ่ายแพ้ให้กับเม็กซิโกมาเมื่อวันที่ 22 นะครับไป 1-4 สำหรับทางด้านทีมชาติแอฟริกาใต้นะครับแข่งไปทั้งหมด 5 นัดในรายการนี้เนี่ยแพ้ไปถึง 3 แล้วก็เสมอไป 2 นะครับโดยนัดล่าสุดที่ผ่านมาเมื่อวันที่ 22 เช่นกันนะครับไปพ่ายแพ้ให้กับเจ้าภาพนะครับญี่ปุ่นไป 0-1 มาต่อกันที่ผลการพบกันทั้ง 2 ทีมที่ผ่านมานะครับเป็นไปได้ว่าไม่เคยพบกันมาเลยนะครับไม่เคยพบกันมาก่อนในรายการนี้นะครับสำหรับทั้ง 2 ทีมระหว่างฝรั่งเศสกับแอฟริกาใต้ เรามาดูกันที่สภาพความพร้อมของทั้ง 2 ทีมกันดีกว่านะครับก่อนลงสนามในวันนี้เริ่มจากทีมแรกฝรั่งเศสของกุนซือซิลแวงริโบโดนลองของไปแล้วนะครับกับเกมแรกกับเม็กซิโกแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยเกมนี้เจองานง่ายกว่าเดิมเยอะนะครับกำลังสำคัญอย่างอังเดร ปีแอร์ซียักที่เบิกประตูแรกให้กับทีมตาไก่ชุดนี้เนี่ยไปแล้วพร้อมกับล่าตาข่ายนะครับแดนกลางจะมีเฟอร์รองโตแวงอดีตมิดฟิลด์จากมาร์เซย์ครับเป็นตัวเดินเกมหลักอีกเช่นกัน มาที่ทางด้านทีมชาติแอฟริกาใต้กันบ้างนะครับในเกมแรกเนี่ยเล่นดีเหมือนกันนะครับพอสู้กับเจ้าภาพญี่ปุ่นได้อย่างสูสีแม้สุดท้ายจะต้องพ่ายแพ้ก็ตามนะครับแต่นัดนี้เนี่ยต้องมาเจอกับฝรั่งเศสที่ชื่อชั้นจะดีกว่าเยอะเลยต้องการ3แต้มหลังจากพ่ายแพ้มาในนัดแรกนะครับแอฟริกาใต้เนี่ยไม่มีปัญหาเรื่องตัวผู้เล่นนะครับในเกมนี้เนี่ยน่าจะวางมาในระบบ 3-4-2-1 หน้าเป้าเป็นเอดิเวนเซ่มาโกปานะครับอดีตตัวเลือกแรกในการจบสกอร์ มาถึงไฮไลท์เด็ดไฮไลท์สำคัญกันดีกว่านะครับของวันนี้เป็นทัศนะของคู่นี้ครับฝรั่งเศสชุดนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าอ่อนจริงๆนะครับโดนของจริงอย่างเม็กซิโกกระหน่ำยับแม้ว่าจะหิ้วสตาร์ดังมาด้วยถึง2รายแอฟริกาใต้ก็สู้เจ้าภาพญี่ปุ่นได้ดีเหลือเกินนะครับในนัดนี้เนี่ยมีลุ้นแบ่งแต้มกับฝรั่งเศสเหมือนกันนักเตะตาไก่ชุดนี้เนี่ยภาพรวมก็ไม่ได้แข็งแกร่งมากมายนะฟอร์มในรายการนี้นะก็เหมือนไม่ค่อยเน้นอะไรมากเกมนี้เนี่ยมีผลกับการเข้ารอบของแอฟริกาใต้นะครับน่าจะเน้นเป็นพิเศษมีโอกาสเหมือนกันที่จะไม่แพ้นะครับผมด้วยอัตราการต่อรองที่ฝรั่งเศสเนี่ยต่อรองถึงลูกครึ่งควบ2นะครับผมมองว่าวันนี้เนี่ยน่าจะรองแอฟริกาใต้น่าจะยันอยู่ครับ ผลที่คาดนะครับน่าจะออกมาที่2-2นะครับหรือไม่ก็เสมอกัน1-1นะครับฟันธงวันนี้ครับอยู่ฝั่งแอฟริกาใต้ดีกว่าครับผมฟันธงแอฟริกาใต้ครับผมขอให้ทุกท่านโชคดี และสุดท้ายนี้นะครับขอฝากกันไปด้วยกับเกมสนุกเกมมันๆนะครับที่ใต้คลิปของเรานะครับอย่าลืมเข้าไปร่วมเล่นร่วมสนุกกันนะครับมีของรางวัลแจกอีกมากมายเลยนะครับลองไปเล่นลองไปสนุกกันครับเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ
You've got me drowning in a river.